Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับยามเช้านะครับวันนี้ค่าฝุ่น PM ค่อนข้างสูงนะครับ 72 เลยนะครับนะฮะโผล่มาได้ไงครับเนี่ยนะฮะก็เช้านี้ก็เนี่ยฮะบรรยากาศยามเช้านะครับหลังท่าน้ำวัดไซมันเหนือนะครับนะฮะแสงแรกนะยังไม่ขึ้นนะครับค่อนข้างมืดนะครับสะพานพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับนะฮะสังเกตขาวโพลนๆนะครับฝุ่น PM นะครับขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับรับพรพระกันครับเชิญครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง เจริญพร
สาธุ สาธุ โยมรับพรนะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง เจริญพรโยม
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติ ตัวข้าพเจ้า ภรรยา บุตร ของเพื่อน และสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ นี้ก็เบาๆ นะครับ นะฮะ เมื่อเช้าเช็คค่าฝุ่น PM มา 72 อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องใส่แมสอีกแล้วป่ะเนี่ย ช่วงสายๆ จะขึ้นมานิดนึง ก็อยู่แกว่งประมาณ 70 ถึงไม่เกินใกล้ๆ 80 แล้วครับ แตะนะครับ ยังไงก็ถนอมตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาแมสใส่เหมือนกันนะ อยู่ในกระเป๋าเสื้อแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่แล้วนะครับ โอเคครับ นะฮะ คิดถึงพี่นิดครับนะครับ <laughs> กลับมาไวๆ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ใส่บาตรกับพี่มาลี น้องโชกุนนะครับ ลุงสมพงษ์นะครับ แล้วก็อยู่กันเป็นเพื่อนใจกันไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เมื่อวานใครไปเวียนเทียนวัดไหนกันบ้างครับนะฮะ เล่าสู่กันฟังได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ ขอตัวไปทำงานแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์นะครับ จริงๆ เรามีความรักให้กันได้ทุกวันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ไปทำงานแล้วครับ สวัสดีครับ บาย ฝันให้รถชม <laughs> โอเค ครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมแบ่งเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะครับ แล้ววันนี้รู้สึกค่าฝุ่น PM มันกลับมาแล้วนะครับ ยังไงก็หาแมสใส่กันบ้างนะครับ นะฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ จะได้อยู่เป็นเพื่อนใจกันไปนานๆ นะครับ โอเคครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ